โอเคงั้นถ้าสมมติคนนอกก็ ถ้า
ไม่รู้นะเมื่อวานพี่เห็นมันขายกันสามหมื่นอ่ะแล้วมันก็เหมือนจะออกด้วยสองหมื่นแปดสามหมื่นอ่ะ เฮ้ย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 ผีผีมาฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้ดอกไม้ดอกไม้
เฮ้ยผีมาฮัลโหล แล้วทำไงอ่ะ แข่งกันงัดเหรอ
เฮ้ย มันมันยี่สิบนาทียังไงวะไอ้เหี้ยมันก่อนยี่สิบไม่ใช่เหรอวะจุดท้าย
เออ อันนี้มันได้คนเดียวเลยใช่ไหมครับคนแรกที่ที่ที่เร็วสุดปะ
ได้สิบคนสิบคนพี่
อ๋อได้สิบคนก็คือโอเค
เอ็มหน่อย
สวยสวยสวย
ถ้าพลาดรอบแรกคืออด ถ้าคนเยอะ
มันห้ามตีกันใช่ไหมเวท
ใช่ห้ามตีกันพี่
หนึ่งสอง หวาน เราไปได้ทุกจุดเลยใช่ไหมถ้าเกิดจุดนั้นไม่ครบสิบ
ใช่พี่ใช่ใช่ได้ทุกจุด เฮ้ยพี่ผมจะบอกว่า skin ไม้อะเวลาโดนตีโคตรเท่
ไอ้ เราด้วยดิ ไปจุดไหนต่ออ่ะ ไอ้เหี้ยเวทไปคุยกับกูเลยสัตว์
เมมอยู่มันต้องรีบ
คุยกับกูเลย
มันหายโคตรไวเลย
<laughs>
ไปแล้ว
ไหนแม่งหายแล้วไอ้สัตว์
เรากูด้วย เฮ้ยพี่ว่าโซนล่างคนน้อยพี่ว่าโซนล่างอุ้ยสิบห้าอันอุ้ยอุ้ยอุ้ยหวานหวานเฮ้ยตึกปูนปิดมันขาดอีกหกคนนะตึกปูนปิดอ่ะขาดอีกประมาณหกเลยนะ
ฮัลโหลมีใครอยู่แถวแลนด์เขียวไหมอ่ะ
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างเก็บ airdrop อยู่
มีใครว่างไหมครับ
พี่อยู่ร้านมือสองนะเฮ้ยใครอยู่ร้านมือสองปะวะ
แลนดำอย่างลืม
มือสองแม่งหายไวมากพี่
แลนตรงแลนดำเยอะนะ
เต็มเลยเฮ้ยหนามบิลล่างนี่ว่ากูไปหนามบิลล่างนี่ว่าสองลูกติดกันเลย
ภูหายไปจุดหนึ่งโอ้โหโคตรไวอ่ะ
เฮ้ยจุดละหมื่นเลยนะเว้ยถ้ามึงขายอ่ะเฮียเกือบหมื่นเลยนะ
ขายไม่ออกพี่ อันสามร้อย
ฮะ
เหลืออันละร้อยอ่ะพี่
เหลือเท่าไหร่นะ
นี่เหลืออันสามร้อย
ใช่เหรออันละสามร้อยแล้วเหรอ
มีคนรับหกร้อยอยู่
ห้าร้อยสามร้อยประมาณนี้
กูซื้อแปดร้อยทำไมอ่ะ
แลนภูหมดแล้วนะ
ไม่แล้วแล้วหมดแล้วมันลูกมันไม่หายเหรอ
หายหาย
เกี่ยวมีใครอยู่ปะเยอะไหมเอาหมดละ
หมดแล้ว
ตรงไหนน้อยมั้งวะ
ได้บางคนรวยปะ
เฮ้ยแลนมินแลนมินพี่ว่าคนน้อยนะพี่ไม่เห็นใครจอดเลยอ่ะพี่เก็บอยู่อ่ะ
บ้านกากีนังเลย
เฮ้ยมันมีสะพานพระรามแปดปะข้างบนปะ
ข้างล่างพี่ข้างล่างที่ซ่อมไฟอ่ะ
อ๋อเหรอ
มาเขื่อนเดี๋ยวเชือกมาเขื่อนเดี๋ยว
ไล่ปล้นให้หมด airdrop อ่ะ
เอาเลยเอาดิไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
พี่ผมผม
เอาดิเอาดิเอาดิ
อ่าไม่ไม่ทำหรอกโดนปรับ
เออ
บนพระรามแปดนะพี่พี่ก๊อต
อะไรนะแพท
มันอยู่ข้างมันอยู่ข้างบนใช่ไหมสรุปอยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่ข้างบน
เฮ้ยได้เฮ้ยได้ยี่สิบห้าเลยเหรอเฮ้ยกูได้ยี่สิบห้าอันนะฮัลโหล
ใช่มันได้เยอะ
โอ้ยเฮ้ยกูไม่น่าซื้อแปดร้อยเลยว่ะว่าเหลือสองร้อยอ่ะดูจากทงละ
มันได้มันมันเหลือน้อยแน่ๆ
เหลือห้าร้อยตอนเนี้ย
โอ้ยอย่างงี้บูคองราคาราคาขึ้นแล้วถ้าอย่างงี้บูคองราคาขึ้น
ไม่น่าทันแจกเชือกลองเข้าเข้าไปดู
แล้ว ถ้าอย่างงี้บูคองราคาขึ้นแล้วไอ้เหี้ย skin ไม่ limited เลยมีทั้งเมือง
แรงไม่ limited เลย
น้ำแพทแพทแพทรถกูจมน้ำแพท
คิดว่าจะ limited
ใช่ไปได้เชือก
ตรงบ้านเลย
ฮัลโหลครับเขาบอกลูกนี้จะมีระเบิดลงให้รีบออก
ได้เดี๋ยว limit เดี๋ยวปีหน้ามันก็ limited
ถนนบ้าน
ตรงไหนอะเชือกกดจีได้ปะ
พี่
ไอ้ทางแม่งก็มีอยู่นิดนึงไอ้เหี้ย
ตกได้ไงอะ
เหินเข้าบ้าน
โอ้ไอดีมคน
อ๋อหน้าบ้าน
ก่อนอันนี้คือก้มเยอะยังวะถึงสิบยัง
ขาด
หลายอยู่พี่
พระพระรามแปดน่าใกล้ใกล้ครบแล้ว
ผมกำลังจะหลุดเลยมันมีคนกดแล้วล้มแล้วตกน้ำอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยจีแม่งหายแล้ว
ฮัลโหลตรงบ้านเราไม่ต้องมานะคนเต็มเลย
เฮ้ยได้ยี่สิบห้าเลยเหรอมันได้ยี่สิบห้าเลยอ่ะ
สุ่มเยอะอยู่พี่สิบยี่สิบอะไร
มันสุ่มใช่ไหมไอ้เหี้ยได้มาหกสิบห้าอันโคตรเยอะอะ
เปล่าขายเลทพันพี่
โอ้ยเหี้ยไม่น่าไปรับ rate แปดร้อยเลยสัตว์
ขายก็ได้นะผมขายเอาป่ะ
พี่ว่า rate มันน่าจะเหลือห้าร้อยนะวันเนี้ย เอาจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่คือ
เยอะละ
รับ rate สี่ร้อยครับอยากได้ skin
โอ้เงินฟรีไปสามล้านไม่เนี่ยไอ้เหี้ย
ห้าร้อยมีคนรับเต็มเลยอ่ะ
เหมือนเอาเงินสามล้านไปทิ้งเลยอ่ะ หมดแรงเลยอ่ะ หมดแรงเลยอ่ะสามล้านไอ้เหี้ย ตอนพี่ซื้อพี่ซื้อแปดร้อยนะก็ถูกแล้วไงก็คือคือผมคิดว่าราคามันควรจะห้าร้อยสามสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราก็เอาส่วนต่างมาคิดไงก็คือถ้าเรารออาจจะถูกกว่าประมาณสามล้านอะไรอย่างเงี้ย ไม้สวยก็วูคองใช่เหรอ เออแต่ไม้มันสวยนะ
เฮ้ย
โอ้ไปชนอะไรใครเขา
อยากโดนลองตีว่ะไอ้ดิวดิวมีไม้ยังวะเอามาตีพี่หน่อยดิไม้ฮาโลวีนอ่ะ อยากลองตีว่ะอยู่อยู่แลนด์อ่ะ เชี่ยโคตรเท่อะกระเป๋าอ่ะ
โอ้ครับวันนี้มีหึมนะ
ฮึมสะบึมกึมเหรอ ไอ้ลุงตีใครอ่ะ
ลุงตีไม่โดน
เออ
สวยสวยจัดอ่ะ
ขอขอลุงขอขอลองตีหน่อยนะ
พี่ก๊อตแรกหมดเลยเหรอพี่
ได้พี่แรกหมดเลย
แฟชั่นเต็มตัว
คือพี่
ไม่ใช่แบบนี้นะนี่ไม่ใช่แบบนี้นะนี่
ต้องถือไม้อันเนี้ยแล้วก็กลับไปใส่ชุดท่านยมอ่ะ
ท่านยมอ่ะเออไปใส่ชุดท่านยม
เออชุดท่านยม
เท่อะ ขาย candy สองร้อยห้าสิบอัน rate ห้าร้อย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮียทำอย่าทำลาย rate ตัวเอง มันเลยขายมันรับห้าร้อยแล้ว มันรับห้าร้อยแล้ว มันรับห้าร้อยแล้ว ไอ้เหี้ยกูกูไม่ขายกูเก็บไว้ไอ้สัตว์เก็บไว้ที่ระลึกกูไม่ขายหรอก ไม่ผมเห็นพี่ก๊อฟมาเอ้ยเห็นพี่ดำมาเหรอพี่ดำพี่ดำบอกว่าต้องมีหมื่นอัน ก็คือคนละห้าพัน โอเคคนละห้าพันอันเราไอเราก็รีบรับเลยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีแอร์ดง airdrop เราก็เออเรียบร้อย ราคาร่วง
พี่ก็บอกเลยพี่ส่งเงินแกงไหน
เจ็ดสามสาม ใครแต่งตัวเหี้ยมาโคตรเบียวเลย
ฮัลโหล
รับเงินแดงมะ
อะไรนะเวทพูดอะไรวะ
รับเงินแดงไหมลืมแลกรับเงินแดง
เงินแดงลืมแลกได้ได้เงินแดงมาก็ได้ เอาตั๋วมาด้วยนะ
ได้ได้
เรื่องหึมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องหึมอะไร หึมสะบึมกึมเปล่า เชื่อ ดี โอ วี ไม่ได้ไม่หรอกมันไม่มีใครรู้หรอกคนดูว่าราคาราคามันจะขึ้นจะลง สุดท้ายแล้วก็มีก่อนใช้ก่อน แต่ก็ไม่ได้อยากรีบมีนะเอาจริงอะ แต่ไม้มันสวยนะไม่มีไม่ได้นะไม่มีไม่ได้นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม้เนี่ยไม่มีไม่ได้นะไม้สวยขนาดนี้ นี่ถ้าผมดีดนิ้วปุ๊บเป็นกลางคืนได้นี่ คือมันจะเรืองแสงถ้าถ้ามันเป็นกลางคืนแบบดีดนิ้วเป๊ะกลางคืนปุ๊บเรืองแสงเลย
พอแล้วพี่
เจ็ดสามสาม รถใหม่ยังไม่มาครับรถใหม่ยังไม่มา อยากเห็นตอนโดนตีโดนตีเมื่อกี้ไงเมื่อกี้เขามาตีไม่ดูอ่ะเมื่อกี้เขามาตีให้ดูอ่ะ
เรียบร้อย นี่คนแลนด์นี้มันไม่มีตากันเหรอวะ
สายตาสั้นกันมั้งไอ้เหี้ยเห็นพวกเราไม่ชัดมั้ง
ไปพี่
พี่นมพี่ พี่ทำอะไรเนี่ย
อุ้ยกระเป๋าอย่างน่ารักอ่ะ
พี่ทำอะไรอยู่
ดูดิไอ้เหี้ยเทียบวูคองไม่ติด มึงดูความเท่ของวูคอง
ไม้มันเป็นอย่างเงี้ยวูคองมันจะขายออกได้ไง
ผมเพิ่งเก็บไปรีที่แล้วพี่
เชื่อดิมึงเชื่อพี่ดิ มันอยู่ที่รสนิยม
หลักเลยพี่
คนที่เขาซื้อวูคองก็เพราะว่าเขาชอบนั่นแหละ
พี่ตื่นบ่ายสองพี่กินข้าวข้าวเหนียวแล้วพี่ก็หลับต่อ
พี่ว่า skin วูคองมันเหมือนอะไรวะ
กินกินข้าวเหนียวแล้วง่วงเหรอ
เหมือนเกมวูคองอ่ะพอ
เดี๋ยวไปเก็บด้วยพี่เดี๋ยวเราจกฟักทองอีกรอบนึง
ไม่วูคองมันเกมเรื่องน้องมันเล่นได้รอบเดียวเท่านั้นแหละ
นั่นแหละ
เล่นจบแล้วมันจะไปเล่นอีกทำเหี้ยอะไร
ใครขายอ่ะ
สัตว์
ก็ไม่มีแล้วไง
กูมาถึง
เมื่อวานขายไปสามล้านสองนะครับกำไรเจ็ดแสนนั่นน่ะ
ใช่ส่วนใหญ่มันก็มีแต่คนที่ส่งให้แบบ
พี่จะทำส่งผมตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วอ่ะมันบอกมีคนให้มันพันสาม
เองก็
ไปเลย
ไม่เกี่ยวมันอยู่ขึ้นอยู่กับเวลา
ก็ไปเลย
ราคาขึ้นเรื่อยๆเว้ย
กูต้องเพิ่มพันห้า
กระเป๋าเท่าไหร่อะพี่
กระเป๋าเหรอ
ที่มัน
กระเป๋าพัน
ผมว่าทางเนี้ย
พันห้าปะ
พันหนึ่งกับพันห้ามันมีพันหนึ่งกับพันห้ากระเป๋าพันห้าไอ้บนหัวพันหนึ่งปะ กล่องมันสองพันห้าปะหรือสองพันวะ ทั้งหมดมันห้าพันอะลิ
โอ้โห my god
กระเป๋าหัวไม้อะกระเป๋าหัวไม้มันทั้งหมดห้าพัน ไม่แต่มันถูกแล้วไอ้ลิ candy มันอันละห้าร้อยแล้วตอนเนี้ย
แต่มันน่าจะลดอีกป่ะพี่มันเก็บได้เรื่อยๆ
มันก็ลดอีกใช่ ไวเบห้าก้อนแลก candy สองพันสองร้อยอัน คุ้มปะวะ
ไอ้เหี้ย candy อันละร้อยนี่
ยังไงก็ไม่คุ้มอยู่แล้วป่ะเพราะไวเบหายากกว่าเยอะ candy หาได้ทุกชั่วโมงไอ้เหี้ย